สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้สตางค์ก็จะมาอัปเดตสินค้าเนาะ อัปเดตสินค้าวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา สองห้าหกแปด จ้า อันนี้รถมอเตอร์ไซค์ Yamaha ที ที เอ็กซ์ จ้า สตาร์ทติดขี่ได้ปกติเครื่องดี ไม่มีเล่มเด้อ ย้ำว่าไม่มีเล่ม มีเอกสารใบซื้อขายให้จ้า ใบซื้อขายให้ ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท ต่อรองได้จ้า รถก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ ยังมีให้เลือกชมอยู่เหมือนเดิมเนาะ ประมาณนี้ เอ็น เอส อาร์ ก็ยังเหลืออยู่จ้ะ อันนี้รถเวฟร้อยได้เข้ามาใหม่เนาะ ตามสภาพจ้ะ อันสมาร์ท ร้อยสิบ จ้ะ นะ เดี๋ยวให้ดูคันนี้สมายคันนี้ได้เข้ามาใหม่ เดิมอยู่จ้ะ แบบดีด สวยท้ายส้มด้วย เสียดายหาเล่มไม่เจอ เจ้าของบอกว่าหาเล่มไม่เจอจ้ะ ท้ายส้มสวยๆเลย ท่อเดิม หน้าดีดจ้า เครื่องดีสตาร์ทติดขี่ได้ปกติ คันนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท ไม่มีเล่ม ออกใบซื้อขายให้จ้ะ ภาพรถก็จะประมาณนี้จ้ะที่เหลืออยู่เนาะ ได้เข้ามาใหม่บ้าง เดิมบ้าง รถ ขาวบ้าง สนใจคันไหนชิ้นไหนเนาะ ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้จ้ะ อันนี้มีโอได้เข้ามาใหม่ ยกแยกได้เหมือนเดิมจ้ะ แล้วก็สกูปปี้ได้เข้ามาใหม่ ยกแยกได้เหมือนกันจ้า รถที่มีอยู่ตอนนี้ อันนั้นไทเกอร์จ้ะ รถเดิมๆเลย คันนี้ สามพันเก้าร้อย บาทจ้ะ ไทเกอร์ เครื่องกดลงแน่นๆเลยจ้ะ อันนี้เซล่าล้อแม็ก หน้าดีดหลังดำจ้า ยกแยกได้เหมือนกันจ้ะ อันนี้ดรีม สตาร์ทมือเด้อ เครื่องสตาร์ทมือจ้า คันนี้ขายตามสภาพเนาะ ราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทจ้ะ คันนี้ เครื่องกดลงอยู่ จ้ะ อันนี้ชิปปี้ ขายคันละ สามพันห้าร้อย บาท มีเครื่องทั้งสองคันจ้า อันนี้จะเป็นเครื่อง นี่ ไรฟอนสตาร์ทมือจ้า อันนี้เป็นเครื่องสมาร์ทจ้า จะประมาณนี้เลย ล้อแม็กก็มีจ้า ใครต้องการไปทำพ่วงข้างเนาะ สามารถส่งได้จ้า ตั้งแต่หนึ่งวงขึ้นไป เอาวงเดียวก็ส่งได้ เอาเยอะลดได้เยอะจ้า ส่งได้เนาะ ส่งแฟลชแอคเพรสทุกวันจ้า เครื่องเทน่าโนวาสมายก็พอมีจ้ะ นี่เครื่องที่เหลืออยู่ อันนี้คือเครื่องสตาร์ทติดหมดจ้า อันนี้แยกอะไร เครื่อง ดีมเว็บร้อย เมด เจ อาร์ ก็พอมีจ้ะ ใครอยากได้เครื่องอะไรเนาะ อยากได้ชิ้นไหนทักแชทสอบถามสตางค์เพิ่มเติมได้จ้ะ ส่งของได้เด้อ ตังส่งของแฟลชแอคเพจไปให้จ้า อันนี้ก็ได้เข้ามาใหม่จ้ะ รอแยกเนาะ ใครต้องการหาล้ออยู่ ทักแชทมาเลยจ้ะ หน้าดิสหลังดัมหลายคนถามเนาะว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหน ตั้งอยู่บ้านนาด่าน ตำบลนาด่าน อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพูจ้ะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สอง สี่ ห้า เจ็ด ห้า จ้ะ ไลน์เนาะ เบอร์ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า จ้า สวิงกามก็พอมีให้จ้ะนี่จ้ะ วันนี้ก็ขออัปเดตสินค้าเพียงเท่านี้จ้า เดี๋ยวสตางค์มารีวิวอัปเดตสินค้าให้ดูเรื่อยๆจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า